ยังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำ
โหยังไม่ได้ทำเหรอครับสำหรับวงการบันเทิงเหรอครับหรือว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะมีเอาจริงๆโปรเจกต์ที่ได้บอกทุกๆคนไป เป็นโปรเจกต์ที่เราสามารถพูดได้ในตอนนี้แต่ความจริงเรามีโปรเจกต์ที่แอบทำอีกเยอะมากๆเลยครับตอนนี้
ไว้ list ไว้แล้วเป็นหางว่าว
ใช่เยอะมากๆจริงๆ <laughs> ที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับผมแต่ว่าที่ประกาศไปคือเป็นแค่เป็นสิ่งที่สามารถบอกได้แล้วในตอนนี้ครับผมอื่นๆยังบอกไม่ได้บอกรายละเอียดไม่ได้
มีอะไร ที่คาดว่าถ้าเราพูดออกมาแล้วเป็นเซอร์ไพรส์แบบพิเศษพิเศษ
พิเศษอะ
ที่แฟนๆน่าจะแบบ
ถ้าถ้าตอนนี้อย่างที่รู้สึกว่าตั้งใจมากที่สุดก็คิดว่าพิเศษมากที่สุดก็จะเป็นเรื่อง Aquarium Man นี่แหละครับผมที่ได้ประกาศไปแล้วครับผมก็มันมันมันเพราะว่าเราเป็นศิลปินแล้วก็มีแฟนๆต่างชาติเยอะมากๆเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเป็นสปอตไลท์ที่โชว์ให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีคนที่มีคุณภาพนะมีคนที่มีความสามารถต่างๆที่สามารถทัดเทียมกับต่างชาติได้ก็เลยอยากจะใช้ตัวเราเนี่ยแหละเป็นตัวดันเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมวงการบันเทิงของประเทศไทยให้สู่ตลาดโลกครับผม
จริงๆอันนี้มันเป็น inspiration ที่เราชอบดูพวกซีรีส์ต่างประเทศ
ใช่เยอะมากๆเลยครับผมรู้สึกว่า เอาจริงๆบุคลากรไทยอ่ะเป็นเก่งมากๆเลยนะแต่ว่าอาอาจจะด้วยขาดเรื่องทุนทรัพย์แล้วก็ด้วยเรื่องเวลาแล้วก็การจัดการต่างๆที่ทำให้ผลงานที่ออกมาบางทีอา ก็ก็ตาม resource ที่เรามีนั่นแหละครับ
เราเขาเรียกว่าอะไรมีการเอา เอาสิ่งที่เราดูมามา adapt หรือว่าทำให้เอง
เยอะมากๆเรารู้ว่า ซีรีส์แต่ละเรื่องหนังแต่ละเรื่อง มีการตัดต่อมีวิธีการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันไป ซึ่ง แต่ละอันเนี่ยก็จะมีความเฉพาะทางในแต่ละช่องของเขาว่าช่องนี้เป็นช่องไหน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 นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าเราทำซีรีส์เรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มีช่องอย่างหนึ่งที่ยังบอกไม่ได้ตอนนี้ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยไปทางช่องไหนนะ ก็ มี reference หลาย ๆ เรื่องเหมือนกันที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ เรื่องวิธีการเล่าเรื่อง sound ต่าง ๆ อะไรพวกนี้ครับผมก็เขาเรียกว่านำหลาย ๆ อันมาประยุกต์ใช้แล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น
ใช่อันนี้หรือเปล่าที่แบบเราเคยหลุดไว้ที่จะทำซีรีส์หรือว่ายังมีมากกว่านี้
มีมากกว่านี้ครับผม แต่ว่าแค่โปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นได้เร็วมาก ๆ เนื่องจากการที่เราสามารถฟอร์มทีมได้เร็ว แล้วก็หลาย ๆ อย่างมันลงล็อกเรื่องไทม์ไลน์ต่าง ๆ ก็เลยสามารถดันโปรเจกต์นี้ขึ้นมาได้เร็วมากเลยครับผม ซึ่งความจริงผมคิดว่าผมจะเป็นโปรดิวเซอร์อีกประมาณ สาม ปีนะที่เคยพูดไว้ แต่ตอนนี้ก็เป็นแล้วตอนนี้
วางมือแล้วเหรอ
ตอนนี้เป็นแล้ว
สามปีจะวางมือการเป็นโปรดิวเซอร์
อะไรนะครับผมตอนแรกคิดว่าอีก สาม ปีค่อยทำเป็นโปรดิวเซอร์ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแล้วเป็น Executive Producer เลยของ Aquarium Man ครับผม ซึ่ง base content มันคือมาจากผมหมดเลย
ตื่นเต้นไหมเอาจริงๆตอนที่
ตื่นเต้นมากๆ ก็วันนี้น่าจะตื่นเต้นมากสุดแล้วเนี่ย เรื่อง Aquarium Man รวมทั้งปล่อยซิงเกิลด้วยครับผม ก็เป็นโปรเจกต์ที่ ลุ้นเหมือนกันว่า feedback ของแฟนๆ จะเป็นยังไงบ้าง
อย่างเราเพี้ยงมาเพี้ยงมาจากซีรีส์วายคิดจะทำซีรีส์วายไหม
คิดจะทำหรือเปล่าหรอครับนี่เป็นเรื่องของอนาคตถ้าถ้าตาถ้าพูดตามตรงในแผนตอนนี้ไม่มี ยังไม่มีครับ
เอาอย่างเพลงวันนี้นิดนึง คาดหวังยังไงบ้าง
คาดหวังยังไงอ๋อก็เพลงนี้เราทำมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนๆช่วงปีใหม่แล้วกันเป็นแบบเป็นของขวัญก่อนปีใหม่ <laughs> ก็คาดหวังเหรออยากให้แฟนๆได้ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึก enjoy แล้วก็มีความสุขตอนฟังก็ดีใจมากแล้วครับผม
กำลังใจวันนี้เยอะเลย
เยอะมาก
จากแฟนๆจากน้อง
ๆครับก็ ดีใจมากๆที่แฟนๆให้การสนับสนุนเยอะมากจริงๆวันนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาประมาณ โอ้สองพันกว่าคนได้ก็ดีใจนะสนุกมากด้วยครับวันนี้
ๆครั้งก่อนน้องกราฟให้ดอกไม้กุหลาบแดงมาครั้งนี้เป็นดอก
คราวนี้น้องให้มันเป็นช่อมีดอก ผมไม่จำชื่อไม่ได้ที่มันเป็นดอกสีม่วงๆด้วยอ่ะนั่นคือดอกอะไรอ่ะ
ชอบ
ก็น่าน่ารักมากนะครับผม
ตอนนี้
ใหญ่มากๆด้วยหนักด้วยนะ <laughs> แน่นมากๆดอกไม้แน่นขอบคุณนะครับผม
ตอนนี้ดอกไม้อยู่ไหน
ต่อมาก็เอาไปเก็บที่รถแล้ว
ผ่านมา
ใช่ใช่
คืนนี้ช่อดอกไม้จะไปอยู่
อะไรนะครับผม
คืนนี้ช่อดอกไม้จะไปอยู่
ก็อยู่ที่บ้านนี่แหละ <laughs> มาอยู่ที่บ้านนี่แหละ
ทีวีพูลเราจะไปไลฟ์ก็จะไปออก